สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่พี่ เอ ซี ทุกคนเลยนะครับพบกับผมช่องกะเหรี่ยงภูเขานะครับวันนี้นะครับ เป็นวันเสาร์เป็นวันเสาร์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยจะได้ เข้าป่าเท่าไหร่นะครับพี่พี่เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ยุ่งๆกับงาน มากกว่านะครับช่วงนี้ผมก็ไปตัดอ้อยนะครับจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะวันครับป่านะครับก็ค่ำคืนนี้พวกผมอะ ได้เดินมาขาสัก พันหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะครับเพราะว่าผมเจอห้าง ใครก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นพวกน้องๆนี่แหละนะครับเพราะว่าผมจะนอนที่ห้างนี่เลยนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับพี่อุเล่ครับผมนะครับพี่อุเล่
ครับ สวัสดีครับผม
นี่ครับก็พวกผมมากับสองคนนะครับ ก็ แต่ว่าพวกผมมาห่อข้าวมานะครับแต่ว่ากับข้าวอ่ะพวกผมจะมาทานที่ นี่กินกันนะครับ เราดูก็ ตอนนี้ก็หิวเริ่มหิวกันแล้วนะครับเดินมาประมาณ ชั่วโมงกว่าแล้วครับตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับ จะให้พี่อุเล่เกาะไฟแล้วก็พวกผมจะทอดไข่กินกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็พี่อุเล่ก็ได้เกาะไฟที่เรียบร้อยเลยนะครับเร็วมากเลยนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้พี่อุเล่ก็เกาะไฟก่อนเดี๋ยวพวกผมก็จะทอดไข่แล้วก็จะต้มมาม่ากินกันนะพี่อุเล่นะเมนูก็จะมีมาม่ากินกันนะ
ครับ ครับผม
แค่สองอย่างก็พอแล้วนะทอดไข่กับต้มมาม่ากินโอเคนะครับ
ครับผม
ก็เรารู้กันว่าพวกสองคนจะนอนกันที่นี่เลยนะครับพรุ่งนี้ก็ เรารู้กันว่าพวกผมจะเดินต่อหรือจะกลับบ้านก็ก็ จะกลับบ้านก็ไม่รู้ นะแต่ว่าเรารู้กันครับคืนนี้ว่าจะนอน ที่นี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็ใกล้จะ เต็มดวงแล้วนะครับพี่ๆ ค่ำคืนนี้ผมกับพี่อุเล่เขาผมนะครับมากับสองคน มันนอนที่ห้างน้องน้องเขานี่ครับ ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรถ้าเจอพี่นี้ยุคเหนือแน่เนี่ย ก็ผมจะให้พี่อุเล่ ทอดไข่กินนะครับเพราะว่าพี่อุเล่สี่หมื่นโอ้โห สุดยอดมากๆนะครับพี่อุเล่ทำกับข้าวอร่อยมาก ผมจะให้พี่อุเล่ทอดไข่แล้วก็ ทำต้มมาม่าใส่ไข่นะครับเรารู้กันว่าจะอร่อยไหมครับตอนนี้ผมก็จะให้พี่อุเล่ทอดไข่กินนะครับ พี่อุเล่สี่หมื่นโห ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับ ทำกับข้าวอร่อยมากผมก็เลยต้องพาพี่อุเล่มานะครับดูนี่ครับ ถึงจะตัวเล็กแต่ธรรมดาแล้วนะครับ <laughs> เพ่อย่างกับพริกขี้หนูเลยนะครับ ทำให้อร่อยนะพี่อุเล่นะ
ครับ
โอ้แต่ไปบ่ายหนึ่งแล้วพี่อุเล่ ไอ้พี่อุเล่ทอดไป ประมาณเนอะ ตีแค่สามฟองพอแล้วพี่อุเล่ อีฟอนก็เราจะต้มมาม่ากินกันนะ โอเค นี่นะครับพี่อุเล่ก็จะตีไข่นะครับ ดูนะครับสี่หมื่นโอ้โห แล้วได้แชร์เลยนะครับเนี่ย แต่ว่าโอ้โหเสียดายไม่ได้เอาห้องเทียมมานะครับ ก็ตอนนี้ก็พี่อุเล่ก็จะทอดไข่กินครับ อืมดูไฟนี่ก็ ไฟในป่าเนี่ยแรงยิ่งกว่าเตาแก๊สนะครับ ใส่น้ำมันนะพี่อุเล่จะใส่น้ำมันปึ๊บ อืม ธรรมดาที่ไหน ที่จะเข้าในป่าในเขานะครับ พี่ดูกันนะครับ อย่าให้ไม้นะพี่อุเล่ทำไม้นี่ไม่อร่อยนะไม่มีไข่มานะไม่มีไข่นะนะ
ครับเดี๋ยวขาย
เออทำให้อร่อยนะ
ครับผม
นี่ครับพี่อุเล่ก็ทำให้อร่อยเลยนะครับไม่รู้ว่า <laughs> จะเป็นไข่น้ำไหม้หรือเปล่าไม่รู้ ฮะจะเป็น นี่นะพี่พี่อุเล่ฝีมือพี่อุเล่นี่ไม่ย่อยเลยนะครับ โอ้โห ธรรมดาที่ไหน มา นี่ครับพี่อุเล่ก็จะกลับด้านนะครับ ไม่ใช่ว่าเบไข่ไม่ไหม้นะเว้ย <laughs> อันนี้ไข่เจียวเลยไข่
ไข่ทอดไข่ทอด
เออไข่ทอด โอ้ไข่เจียวเนี่ยไข่ไหม้เอออันนี้ไข่ไม่ไหม้เลยเนี่ย โอ้อยู่กับสองคนเนี่ยโอ้โห เพราะว่าไม่ใช่แล้วหรอกตอนนี้ก็หิวเลย ก็เลยรีบๆหน่อยนะพี่เลยนะ
ครับ
แล้วก็รีบหน่อยไง
โอ้หิวมากเลยเนี่ย
ตอนนี้พี่เรียกว่าหิวมากเลยนะครับ ใส่ชามเลยนะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
มานะ
อ่าตอนนี้ก็พี่อุเล่ก็จะทำแกนะครับ เออแกเอ้ยเมนูอะไรพี่อุเล่
มาม่า
มาม่า
มาม่าต้มยำกุ้ง
<laughs> มาม่าต้มยำกุ้งใช่ไหม <laughs> มาม่าใส่ไข่ไม่ใช่เหรอ
มาม่าใส่ไข่
โอ้โห ธรรมดาที่ไหน เนี่ยก็เลยผมไม่ได้ทำกับข้าวนะครับผมก็เลยให้พี่อุเล่ทำกับข้าวเพราะว่าฝีมือพี่อุเล่ไม่ใช่ธรรมดาเขาเคยไปแชมป์มาก่อนนะครับ แชมป์ลาคำมันไก่นะครับ แต่ว่าคำมันไก่ <laughs> จะข้อแชร์คำไม่ล้ำเลยนะครับ เพราะว่ามันทำไม่อร่อยไง อันนี้มาม่า มาม่าต้มยำกุ้งใช่ไหม
มาม่าต้มยำกุ้ง
ก็พี่อุเล่ก็จะใส่มาม่าใช่ไหมพี่อุเล่
อืมใส่มาม่าแล้วเนี่ย
พี่อุเล่จะใส่มาม่านะครับ ชิมไม่ขัดอีกโอ้ นี่ครับพี่อุเล่ใส่มาม่า
โอ้ทำไมลอยไงวะ
นี่ ธรรมดาที่ไหนโห ดีนะที่พาพี่โอเล่มาถ้าผมมาคนเดียวผมกินดีๆแบบนี้แหละ อืมไปก็ไหลชิบหายเลยเนี่ย
สู้แล้วครับ
อ๋อพี่โอเล่ไม่ใส่ไข่อ่ะ
อ๋อเลยเลยเลยโอ้ไม่บอก
ลืน พี่โอเล่ลืนนั่งมา
โอ
พี่โอเล่ก็ใส่ไอ้พวกชูรส
้
พวกเกลือด้วย
ครับครับครับ
โอเล่ก็จะปรุงเครื่องนะครับจะใส่ ชูรสนะครับชูรสแล้วก็เกลือใช่ไหมพี่โอเล่
เกลือเออไม่เกลือครับ
อืม นี่นะครับน้ำปลาเกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คลุกพวนให้ ให้ซึมมือกันแล้วก็กินได้เลยนะครับ ครับปลานี่ของโปรดนี่ก็คือมาม่าเลยนะครับ
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
อืม
ใส่เอ
อร่อย้มากอร่อยมาก
ย เออเมนูสองอย่างก็พอแล้วนะพี่เนี่ยนะ
พอแล้วครับ
เอ้ยจะเหลือไอ อันนี้น้ำพริกนะแต่ไม่มีผัดว่ะพี่เลย
หาไม่ได้ไม่ได้ไปหาหาไม่ทันแล้วมือไปแล้ว
โอเคนะครับแค่นี้ก็ กินได้แล้วนะพี่เลยเนาะ
กินได้กินได้
แค่นี้ก็ครับตอนนี้พวกผมก็ได้ทำแกงเสร็จที่เรียบร้อยเลยนะครับหลังจากนี้พวกผมจะกินข้าวกันนะครับ เมนูก็จะมีนี่นะครับพี่ๆไข่ทอดนะครับแล้วก็มาม่าต้ม มาม่าใส่ไข่นะครับ ผิวสีมือผิวเละนะเนี่ยไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า นะครับ ขอเราชิมกันหน่อย โอเคนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ก็ หิวมากแล้วนะครับ
อืม ไข่ไข่ ไข่ทอดไข่ทอด
เค็มอ่ะ
อืม ธรรมดา
โอ้พี่เลยทำข้าวอร่อยอ่ะ อืม เกมอเร็วเลย
อืม
คัดดิคอ
อร่อยปะ
เหรอครับ ครับเลยพี่ อ๋อตอนนี้พวกผมถ้าสองคนเนาะได้กินข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์นี้ผมก็ได้ขอนอนก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้ผมก็จะนอนที่นี่เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้น อาจจะเห็นอะไรก็ ค่ำคืนนี้ก็จะอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ งดนะ วันนี้แหละ นอนในเปลก็ยิงจัด ก็ไม่ยิงไม่ไหวไม่ไหว แต่นี่ก็ ตีสองเลยนะครับ ผมเลยตื่นขึ้นมาอากาศมันเย็นมากเลยพี่ลมก็ พามา นี่นะครับพี่ๆตอนนี้ก็ตีสามแล้วนะครับผมได้ยินกิ้งมาร้อง นี่ไงมันอยู่ในภูเขานู่น ว่ายังไม่ถึงเนี่ยน่าจะอยู่ในห้วยเนี่ยนะครับเพราะว่าผมอยู่บนเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่นะครับพี่ๆตอนนี้ก็ตีสามแล้วนะครับผมได้ยินกิ้งมาร้อง เช้าวันนี้ผมสองขวบก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้เหตุการณ์โอ้โห คืนบนคือมันนอนในบนห้างเนี่ยอากาศมันหนาวมากเลยพี่ๆซึ่งผม ได้ตื่นขึ้นมาตีหนึ่งตี ตีหนึ่งรอบหนึ่งแล้วก็ตีสามรอบหนึ่งนะครับตีสามเนี่ยเมื่อคืนนี้ผมได้ยินพวก เก้งมันร้อนอยู่ฝั่งนู้นนะครับพี่ ฝั่งนู้นบนเขาฝั่งนู้น มันน่าจะมีต้นไม้ ลูกไม้ที่ว่าเขากินนะ มันจะเป็นอะไร ไอ้ลูกอันนี้เนี่ยเขากินหรือเปล่าวะไอ้ตัวมะกอดเนี่ยเพียวเละ กินกินมา เออมันน่าจะมีมีลูกไอ้ตัวมะกอดนะครับ นี่เช้าวันนี้ก็พวกผมทั้งสองคน พี่โอเล่ก็จะต้มกาแฟกินนะครับนี่พี่โอเล่ พี่โอเล่ต้มกาแฟกิน เราสองคนน่ะจะต้มกาแฟกินเสร็จก็พวกผมก็น่าจะเดินทาง กลับบ้านกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ ให้พี่โอเล่พี่โอ ตัวพี่โอเล่จะต้มกาแฟกินนะครับจะก่อไฟก่อนจะเลยต้มกาแฟ ต้มกาแฟกินนะครับ พี่โอเล่ ฝีมือพี่โอเล่อีกแล้วนะครับ
เนี่ยนะครับ
ครับณตอนนี้ ผมกับพี่โอเล่ก็ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่าพอผมถ้าสองคนเมื่อคืนนี้ได้มานอนที่ห้าง น่าจะเป็นอาจารย์แชร์นะครับเพราะว่าผมสองคนก็ได้มานอนที่นี่เมื่อคืนนี้บรรยากาศ หนาวมากเลยนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ ที่ดูช่องผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทางคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเละ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย
เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ระวังนะ
อืม
เดี๋ยวตกลงไปเนี่ยเดี๋ยวมี เมียมีผัวใหม่เนี่ย
อืม เงินเข้าเลยเด็ก
เงินเข้าสิ เดี๋ยวเงินที่หาได้เนี่ยเขา เขาเท้าหมดเลย